เดี๋ยวปาริดาจะรีวิวตู้ Taobin นะคะ ตู้กดเครื่องดื่ม มีหลายร้อยชนิดเลยเครื่องดื่มนะ ตู้นี้เป็นของคนไทยนะคะ เขาจะผลิตให้ครบ สองหมื่น ตู้ ทั่วประเทศไทยก่อนที่จะส่งขายต่างประเทศ ตอนนี้ต่างประเทศยังไม่มีใช้นะคะ ต้องรอนะคะ เป็นฝีมือของคนไทย ปาริดาเคยเห็นตอนเขาเปิดให้ดูข้างในด้วย เขาจริงๆก็ไม่ได้ให้ดูหรอก เขามีที่กั้น แต่ปาริดาก็เห็นไง เออ จังหวะที่เขามาเติมของอะจ้ะ อันนี้เขาใช้ระบบ เอ่อ ออนไลน์เนาะ ทำงานแบบ อะ อะไรหมด อะไรเหลือ อะไรไม่พอ อันไหนขายดี คนชอบกินอะไรนี่มันบันทึกอยู่หมดเลย เป็น เอ่อ เอ่อ ตู้กดที่ทันสมัยสุดๆ นะ มีประเทศไทย ต่างประเทศยังไม่มีนะ นะ เพราะว่า เอ่อ ผลิตส่งประเทศไทยก็ยังไม่ทั่วเลย เขาตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะให้มี สองหมื่น ตู้ก่อนทั่วประเทศ นี่ เขาก็จะทำ มันจ่ายเงินสดได้ เอ่อ จ่ายสแกนจ่ายได้ อ่า เห็นไหม เขาก็จะเอาเติมช็อกโกแลต อันนี้สั่งอะไร โอ้ เติมช็อกโกแลต นะ เออ เขาก็มีขั้นตอนอยู่ค่ะ เข้า เข้าจอได้ครับ เข้าจอได้ <laughs> น่ารักดีออก อ่า เราก็จะเตือนว่าคุณรับหลอดรับฝาหรือยัง เอามีอะไรให้เล่นนี่นั่น <laughs> ปาริดาก็ไม่ชำนาญหรอกค่ะ นะ เออ อ๋อ ค่าเวลาไม่ต้องยืนคอยเนาะ อันนี้เล่นเกมเปล่าคะเนี่ย อ่ะน้องครับเล่นเกมใช่ไหมเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย Great Play the game when you waiting for your beverage. <laughs> Thai Thai machine Thai people make this machine have only in Thailand first. After have a lot in Thailand, then export. Make this machine for export. So nice. ตอนนี้มีประมาณกี่เมนูนะ คิดว่า น่าจะสองสามร้อยเมนูเนาะ
ประมาณนั้นได้
เออ บางตู้เขาบอกมีโจ๊กด้วยมีประมาณห้าร้อยเมนู อืม ใช่ Around two two three hundred menu. Wow, thanks so much. Chocolate. Wow, thank you, thank you.
อันนี้ปาริดาจะลองสั่งนะ เราก็จะ touch screen touch screen ปุ๊บเขาจะถามว่าเอาอะไร ประเภทเครื่องดื่ม ร้อนหรือเย็น เอาเย็นแล้วกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย no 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 เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ก็จะมีคนมาซื้อตลอดเวลานะคะ เขาก็จะเล่นเกมไปด้วยเนาะ มายืนรอกาแฟรออะไร เขาก็จะเล่นเกมไปด้วยสนุกสนาน ก็ ก็จะมีคนมาสั่งตลอดนะคะ ปาริดาจะไปเล่นกับตู้มากไม่ได้ เพราะมีลูกค้าตลอด ปาริดาจะต้องเดินทางกลับบ้านนั่งรถอีกยาวไกล ไม่ไม่สั่งดีกว่า เดี๋ยวคราวหน้าไปสั่ง มีตู้ตู้ตรงพระโขนงก็มีจ้ะ เดี๋ยวไปสั่งตรงนั้นคนไม่เยอะ แต่ที่ที่เนี่ยคนเยอะมาก นะ ไม่ไปเกะกะเขา